สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mindful Manifest กฎแรงดึงดูดฉบับตื่นรู้ค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าชีวิตของคุณถูกขีดเขียนไว้แล้ว เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง หรือทุกสิ่งเป็นเพียงแค่เรื่องของความบังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างสุ่มไปเรื่อยๆ คำถามนี้เป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ แต่วันนี้ดิฉันอยากจะชวนคุณมาค้นหาคำตอบในสถานที่ที่น่าทึ่งที่สุด นั่นคือโลกของฟิสิกส์ควอนตัมค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาออกเดินทางไปด้วยกัน เพื่อสำรวจทฤษฎีควอนตัม ศาสตร์ที่น่าทึ่ง ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกของวิทยาศาสตร์และโลกของจิตวิญญาณ ดิฉัน The Manifestation Mentor จะไม่ได้มาสอนฟิสิกส์ที่ซับซ้อนนะคะ แต่จะมาแบ่งปันแง่มุมที่น่าอัศจรรย์ ที่แสดงให้เห็นว่าความเป็นจริงของเรานั้น ยืดหยุ่นและน่ามหัศจรรย์กว่าที่เราเคยเชื่อมากนัก และในท้ายคลิปนี้ เราจะมาดูกันว่าแนวคิดเหล่านี้สอดคล้องกับความเชื่อทางพุทธศาสนา และกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาลได้อย่างไร อย่าพลาดชมนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจโลกควอนตัม เราต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนหน้านั้น โลกฟิสิกส์คลาสสิกของนิวตันบอกเราว่า ทุกอย่างในจักรวาลนั้นแน่นอนและคำนวณได้ เหมือนกับการทำงานของเครื่องจักรกล แต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ผู้บุกเบิกอย่างแม็กซ์ พลังค์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และนีลส์ บอร์ ก็ได้ค้นพบโลกใหม่ที่เล็กกว่าอะตอม โลกที่กฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคยใช้ไม่ได้อีกต่อไป โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และความแปลกประหลาด โลกนั้นคือโลกแห่งควอนตัมค่ะ หัวใจสำคัญที่ทำให้โลกควอนตัมนั้นน่าทึ่ง มีอยู่หลายแนวคิดค่ะ แต่วันนี้เราจะมาดู สาม แนวคิดหลัก ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อความเป็นจริงไปตลอดกาล แนวคิดแรก คือ สภาวะซ้อนทับ หรือ Superposition ในโลกของเรา เหรียญจะมีแค่ด้านหัวหรือก้อย แต่ในโลกควอนตัม อนุภาคเล็กๆ สามารถเป็นได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน เหมือนเหรียญที่กำลังหมุนอยู่ มันเป็นทั้งหัวและก้อยในเวลาเดียวกัน จนกระทั่งมันถูกสังเกตการณ์ ซึ่งจะทำให้อนุภาคต้องเลือกสภาวะใดสภาวะหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ค่ะ ซึ่งนำเราไปสู่แนวคิดที่สอง ที่เชื่อมโยงกับการ manifest โดยตรง นั่นคือผลกระทบจากผู้สังเกต หรือ the observer effect ทฤษฎีควอนตัมบอกเราว่า การกระทำที่เรียบง่าย อย่างการมองหรือการวัดค่า สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของความเป็นจริงได้ พูดง่ายๆก็คือ ความเป็นจริงในระดับควอนตัมจะยังไม่ปรากฏตัวตนที่แน่นอน จนกว่าจะมีผู้สังเกตการณ์หรือจิตสำนึกเข้าไปรับรู้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า หรือว่าการที่เราเพ่งสมาธิ การที่เรามีสติจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ความเป็นจริงนั้นขึ้นมา และแนวคิดที่ สาม ความพัวพันเชิงควอนตัม หรือ Quantum Entanglement ไอน์สไตน์เคยเรียกสิ่งนี้ว่า การกระทำอันน่าขนลุกจากระยะไกล เมื่ออนุภาคสองตัวพัวพันกัน ไม่ว่ามันจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนในจักรวาล การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับอนุภาคตัวหนึ่ง จะส่งผลให้อนุภาคอีกตัวหนึ่ง เปลี่ยนแปลงในทันที ราวกับว่ามันสื่อสารกันได้เร็วกว่าแสง สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงการเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นที่ถักทอทุกสรรพสิ่งในจักรวาลไว้ด้วยกัน ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อทางพุทธศาสนา ที่ว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และการกระทำของเราย่อมส่งผลกระทบต่อทั้งหมดค่ะ แน่นอนว่าแนวคิดที่แปลกประหลาดเหล่านี้ ได้สร้างการถกเถียงครั้งยิ่งใหญ่ในโลกของวิทยาศาสตร์ ไอน์สไตน์เองไม่เคยยอมรับในเรื่องของความบังเอิญในระดับควอนตัม เขามีความเชื่อมั่นในโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว และเคยกล่าวประโยคโด่งดังว่า พระเจ้าไม่เล่นโยนลูกเต๋า ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์อีกฝั่งนำโดยนีลส์ บอร์เชื่อว่าความน่าจะเป็นและความไม่แน่นอน คือธรรมชาติพื้นฐานของจักรวาล การถกเถียงนี้ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาจนถึงทุกวันนี้ และมันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์ ก็ยังมีพื้นที่สำหรับปรัชญาและความเชื่ออยู่เสมอ แล้ววิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก้าวไปถึงไหนแล้วในการไขปริศนานี้ มีทฤษฎีที่น่าสนใจมากมายที่พยายามจะอธิบายความประหลาดของควอนตัมค่ะ หนึ่งในนั้นคือทฤษฎีพหุภพหรือ Many Worlds Interpretation ซึ่งเสนอว่าทุกครั้งที่มีการเลือกเกิดขึ้นในระดับควอนตัม จักรวาลจะไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่ง แต่จะแตกแขนงออกไปเป็นจักรวาลคู่ขนาน ที่ทุกความเป็นไปได้ได้เกิดขึ้นจริง ในจักรวาลหนึ่ง คุณอาจจะเลี้ยวซ้าย และในอีกจักรวาลหนึ่ง คุณอาจจะเลี้ยวขวา แม้ว่าทฤษฎีนี้จะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มันก็เปิดมุมมองที่น่าทึ่งว่า ทุกความเป็นไปได้ที่คุณฝันถึง อาจจะมีอยู่จริงแล้วณที่ใดที่หนึ่ง และทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและการ manifest ได้อย่างไร ฟิสิกส์ควอนตัมไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายว่า ชีวิตคือความบังเอิญหรือโชคชะตา แต่สิ่งที่มันมอบให้เราคือ ความเป็นไปได้ที่อยู่ตรงกลางค่ะ มันบอกเราว่า ความเป็นจริงนั้นไม่ได้แข็งทื่อและถูกกำหนดไว้แล้ว แต่มันยืดหยุ่นและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เหมือนก้อนดินเหนียวที่รอการปั้น ผลกระทบจากผู้สังเกต ชี้ให้เห็นว่า จิตสำนึกและสติของเรามีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์ความเป็นจริง การที่เราเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งดีๆ การทำสมาธิเพื่อสร้างความรู้สึกจากภายใน ก็อาจเปรียบได้กับการสังเกตการที่กำลังบอกให้จักรวาลเลือกความเป็นไปได้นั้นให้ปรากฏขึ้นมา นี่คือหลักการพื้นฐานของกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาลค่ะ และความพัวพันเชิงควอนตัมก็ย้ำเตือนให้เราตระหนักว่า เราทุกคนเชื่อมโยงถึงกัน พลังงานที่เราส่งออกไป ไม่ได้ส่งผลแค่ต่อตัวเรา แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างและโลกทั้งใบด้วย การเดินทางผ่านโลกของฟิสิกส์ควอนตัมนี้ จึงเป็นการเดินทางที่น่าอัศจรรย์ ที่นำเรากลับมาสู่ปัญญาญาณโบราณ ที่ทั้งความเชื่อทางพุทธศาสนาและปรัชญาต่างๆ ได้สอนเรามานานว่า โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน และเราคือผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงของตัวเราเอง ผ่านพลังแห่งจิตสำนึก และการตระหนักรู้ หรือที่ช่องของเราเรียกว่าการตื่นรู้นั่นเองค่ะ คุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับแนวคิดเหล่านี้ คุณเชื่อว่าชีวิตคือความบังเอิญ โชคชะตา หรือคุณเชื่อว่าเราคือผู้สร้าง แบ่งปันมุมมองและความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ดิฉันอยากอ่านเรื่องราวของทุกคนมากๆค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์ จิตวิญญาณ และการพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mindful Manifest และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดทุกการเดินทางที่น่าตื่นเต้น ในการไขความลับของจักรวาล และศักยภาพในตัวคุณ คุณยังสามารถกดดูวิดีโออื่นๆของเราเกี่ยวกับทฤษฎีที่น่าสนใจ อย่างพหุภพ หรือ Schrödinger Cat ได้ที่ playlist นี้นะคะ สุดท้ายนี้ ดิฉันมีคำคมหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ จำไว้นะคะ จักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แต่จักรวาลตอบสนองต่อ คุณ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ คือการเลือกสิ่งที่คุณจะให้จักรวาลได้ตอบสนอง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่สร้างสรรค์ความเป็นจริงของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ